บัดนี้วันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชากิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญโญหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทะ สัพเพเมตตังกโรธะ มนุสิยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหรัน ติเยภลิง ตัสมาหิเนรัคคทะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศรษโธปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานะ สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสา สะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิ อเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กิญจาปิ เตโหนติ ภุสัปปะมัตตานะเต ภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยทัตถิกิญจิ จตุหะปาเยหิจะวิปะมุตโต ชะจาภิฐานานิ อภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิญจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโส ตัสสะปฏิชะทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปคุมเพยถา พุสิตะเคคิมหานะมาเสปฐมัสสมิง คิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิง ปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโร วรัญญูวรโทวรา หะโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิต ตายะติเกภวัสมิง เตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายถาธรรมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวระมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิกายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏทันติ อายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคะยายังวิหรติขยาสีเส สัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโทหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาเจชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยะสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสิปินัมพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัพเพสุปินิพพินทติโสยะโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติ คานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจาปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกัง สมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคะทาเยตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนายิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตติ นะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเวเวทนา อนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติเวท นายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญา อาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตจัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตัสมาหิ ภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา เยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคะตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ